เฮ็ดบอยเฮ็ด
เอ้าตำรวจก็มาถามหาน้องแม็ก
เอาใส่หมอนเหรอ
หามเพชรยังไว้
เอามา
ตำรวจก็มาถามหา
เอา
หน้ามึงไปกับหมูมึงเห็นอีหยัง
แต่ไปหยังกับหมู่อยู่บ่
เพชรยังไว้อยู่
ว้าว
สวัสดีครับผมพี่น้อง
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC โอ๊ตเยาวชาแนลนะคะ
วันนี้เราอยู่ไหนครับวันนี้เราอยู่โชว์รูมพี่น้อง
โชว์รูมก็จะมาซื้อรถใหญ่เหรอเนาะ
โอ้กับโชว์รูมวันนี้อยู่
วันนี้ว่าโชว์รูมรถมอเตอร์ไซค์นะคะ
มอไซค์ครับผม
วันนี้เป็นวัน
นี่ดูนี่
จองรถไปบอก ป้าคือเป็นผู้มีรถเนี่ย
จองรถไว้พี่น้องจอง
นายธวัชชัยโอ้อันท่านธวัชชัยมาธนวัฒน์
โอ้ มันเป็นไผอะทว่าใช่บัน
จักแล้ว
ฮะ
กี่คนที่เท่าไหร่แล้ว
ธนวัฒน์
นี่ครับพี่น้อง
แปลมอเตอร์ไซค์ธวัชชัยมาดิ
จองรถไว้จองรถไว้
สาเพิ่นคือสิได้ออกไปซื้อเจ้าของแท้
จองมอไซค์ไว้พี่น้องนะวันนี้ก็
เดี๋ยวสิว่ามีแต่เฮามีรถเพิ่นสิว่าเพิ่นบ่มีรถนะมาอยู่นำเฮาเฮาก็เลยออกไปซื้อเพิ่น
พอดีร้านโทรมาบอกว่ารถมาถึงแล้วนะก็เลยมารับรถนะพี่น้องวันนี้
เดี๋ยวจะไปดูกันว่าจะได้
ว่าได้ซื้อเจ้าของดอกเดี๋ยวก็หูว่าได้ซื้อเจ้าของไอ้แท้
เดี๋ยวไปดูกันว่าได้รถสีไหนนะคะ สวยไหมนะคะทุกคน
ไปครับพี่น้องไปว่ากันครับ
มาลูกมา
มาไป โอ้โหโอ้โห
แต่สิวิ่งๆแน่จังหน่อยเด้อพี่น้องเพราะว่ามือกล้องขาสั่นยางลั่นเขา
โอเคครับพี่น้อง
มาแล้ว
เรียบร้อยครับตอนนี้ช่างก็อธิบายทุกอย่างอะเนาะตอนนี้เราก็เดี๋ยวรอเอารถไปขึ้นใช่ไหม
เดี๋ยว ก็จะไปจองห้องช่วงบ่าย
ใช่เดี๋ยวใครไปส่งเราช่วงบ่าย
เพราะว่าจางคนพากินเขาช่างแนะนำดีมากนะคะ
ใช่ยากปะ
โอ้ย ข่อยย่านอันเขาแม่ข่อยขี่เนี่ยข่อยย่านเปิดไว้จนแบตเบิดอยู่ดอก ระบบหลายระบบแค่ขี่ว่าเปลี่ยนระบบนี่
มันถึงแพงไงมันถึงแพงไงราคา 96,000 บาทเนาะ
มันบ่ เดี๋ยว เราจะไปรอลุ้นกันว่าพ่อไปถึงแล้วเจ้าของรถสิเซอร์ไพรส์บ่นะคะเพราะว่า
ให้ซะเนาะคนหนึ่ง บ่เป็นอย่างหรอก
บ่ฮู้ว่าพ่อกับแม่มาซื้อรถให้
แอลอยากได้จะโดนแล้วอยากได้พ่อแม่บอกยังไงเฮ็ดพ่อแม่บอกยังเฮ็ดได้เวียกได้หลายได้มัน
อยากได้โดนแล้ว ใหญ่แล้วเป็นบ่าวแล้วเห็นหมู่ขี่ก็อยากขี่นำหมู่สินะ
ไอ้เรียกบอกยังไงเฮ็ด จะซื้อให้อ่ะ
เราก็แบบว่าเฮาก็มีพอได้ซื้ออยู่แต่ว่าก็บ่แม่นว่าร่ำรวยอิหยังมากมายนะคะแต่ลูกอยากได้เฮาก็ต้องหาให้
จ้า
หัวอกของคนเป็นพ่อแม่พี่น้องผู้ใดมีลูกก็สิรู้อยู่ดอก
จ้า
เวลาลูกอยากได้ของเฮาก็อยากให้ลูกมีคือหมู่จังซี้นะ
ก็เดี๋ยวไปลุ้นกัน
อันนี้ไม่ชื่อใครพ่อ
ชื่อพ่อ
ชื่อพ่อเหรออ๋อนี่ก็เป็นผู้มีรถเนี่ย
เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าเนาะ
เดี๋ยวเราจะไปลุ้นกันว่าเจ้าของรถจะเซอร์ไพรส์ไหมนะคะ
จ้าโอเคไปเลยครับโอเคครับผมพี่น้อง ตอนนี้รถมาส่งถึงบ้านสวนนี่ลุยแล้วนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้คนอ้วนให้แม่รอไปเขาไปในห้องอยู่พี่น้อง ตอนนี้พี่น้องรถมันโทรบอกมาหันว่าหอดสวนลุยแล้วกัน นะครับผม เดี๋ยวจะไปดูปฏิกิริยาของน้องแม็กก็เห็นรถจะเป็นยังไงนะครับ เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์นะครับผม เซอร์ไพรส์คนอ้วน ชื่อตอนนี้แล้ว พี่น้อง มาแล้วนะครับ ตอนนี้ครับ พี่น้องมาดูกัน
เฮ็ดบอยเนี่ย
เอ้าตำรวจก็มาถามหาน้องแม็ก
เอาใส่หมอนฮะ
หามเพชรยังไว้
เอาบักหลา
ตำรวจก็มาถามหา
เอิ้นหา เอา
นั่นมึงไปกับหมูมึงเห็นอีหยัง
แต่ไปหยังกับหมู่อยู่บ่
เพชรยังไว้อยู่บ่มาเอามาเนี่ยหาเพิ่นมาหาลูก
ไม่ได้ทำอะไร หาเพิ่นแม่
เอารถไป
ย่านแม่บานบ่มันสิจับไปเฮ็ดหยังไปเฮ็ดหยังกับหมู่อยู่บ่
เอา รถคันนั้นเอาไปเฮ็ดหยังเข้าไปแข่งบ่
อยู่หลัง
มาเอามาหาเพิ่นมานำหาน่ะ
เอาไปขี่แข่งมันบอ
แม่นบ่เนาะ
ใครเอามา
อ่านรถก็ซื้อมาไว้ก็แผ่นรถจักเอาอยู่รถอยู่ไส
เป็นหยัง
เอามาเพิ่นก็ด่วนใช่
เฮ็ดหยังมาตำรวจ
ไปเฮ็ดหยัง
บ่เฮ็ดหยัง
ใช่
ว้าว
แค่นี้บ่
ดีเหรอ
ดีดีดี
เซอร์ไพรส์นะครับผม
ไม่อยาก
อะไรไหม อ๋อ
ตะเกียบ
ดีอยู่ลูก
ดีอยู่
ขอบคุณแม่นี่ล่ะ
สู้หอมแม่ก่อนแม่ที่หลังก่อนแม่ก็ได้หอมแม่
กอดแม่นี่ล่ะกอดแม่กอดแม่
ครับคุณครับคุณครับ
บอกก่อนแล้วใหญ่แล้ว
กอดแม่นี่ล่ะดีใจว่านั่น
ดีใจดีใจดีใจ
ดีใจดีใจ
กอดแม่นี่ล่ะ
แม่ได้ถ่ายได้บัตรแม่พูดถึงไง
กอดแม่นี่ล่ะขอบคุณแม่กอดแม่
กอดแม่หอมแก้มมัน กอดแม่หอมแก้มมันกอดแม่หอมแก้มมัน
ก่อนแม่ว่าเป็นนัก
บอกกวาดเขาบอกไห้ได้เข้าเมื่อคืนได้นั่น
เฮ้ยเขาเมื่อนี่
เอาเมื่อรอดค่ะจากความมันบ้าเอาดอก
กราบแม่ที่ละลูก
ขอแม่ขอคุณแม่ด้วยล่ะขอแม่
แม่ซื้อให้ กอดแม่หรือนั่น
ไม่รุนไม่รุน
เก็บเงินมาจ่ายแม่เด้อ ไอ้ยังอยู่วะ
เข้ากันเอามาให้ย่าย่าไปจ่ายงวดรถ
ไปเบิ้งไปเบิ้งไปเบิ้งมาไปเบิ้งมันไปเบิ้ง ให้แม่ต้อมไปเบิ้งมา
ไป
มันยังไง
ไปเลย
งามอยู่วะ ไม่ใช่หายก้อนละแล้ว
อยากได้ครับอยากได้เนี่ยไม่ต้องอยากได้แน่
กอดแม่มันกอดอยู่มานะกอดแม่คือว่ากอด
เออ
ตื่นเต้นสาวยังไม่น่าอารมณ์ดีอย่างแล้วมาเบาแล้วเป็นไงหมออยู่
พูดอยู่ว่าแม่จะเอารถให้
เออ
ไปบ้านรถเถอะใจ
ไปมาเบิ้งมาเบิ้งมาเบิ้งหวานเซอร์ไพรส์
เดี๋ยวเที่ยวเที่ยวยืนมึงไอ้แม็กมึงไอ้แม็กนะลูกนะเร็วเร็วเร็ว
ขอบคุณครับยังขอบคุณครับยังครับ ครับ เออ ไป โอ้เซอร์ไพรส์มากเลยเป็นขั้นนี้บ่เสียงได้ไปเบิ้งกันดู ฮะเป็นขั้นนี้สีนี้บ่ ฮะ โอ้แม่เลยเออ
หัวแห้งน้ำเด้อบาดนี่ใหญ่เอาลงเดียว
ไปเอาลงให้เพิ่นดู
ไปแม่ลูกมาแม่จับฝั่งไหน
ลงให้เพิ่น
ลงไหนบ่พอไปเอาลงที่หลัง
ได้
เออ
แม่นครับ
มีสติ๊กกรอบติ๊กเกอร์
จักบาทย่ายต่อวัน
อยู่ แล้ว
96,000
โอ้อย่ามาเสีย
ดัน
นั่นแสนพัน4,000
คอยรักษาไม่ดีแล้วครับอุ้ยตัด
สีขาว จับได้ดีจับได้ดี
พักก่อนฮะพักก่อนนะ
โอ้ยก็เอากระเป๋าอย่างนี้ซะ ก็สิขี่มอไซค์กลับบ้าน
ไอ้บัวเจ้ากระบะเปลี่ยน เอ้ย มันเบรกกันนั้นอยู่ดอก
โอ้แดงได้เลยนะหายากนะสีนี้เนี่ย
หลุนไหม
โอ้ย
โอ้ตำๆเป็นไงกับที่ได้ทำ
เนอะ ระบบขี่ยากไอ้แท้เด้อ หอยขี่บ่เป็นดอกคือ
ต้องงั้นบอกว่าชวนพ่อตัดผมให้มันเดี๋ยวจะพาไปเถอะเราเดี๋ยวจะพาไป แท้เลยพาตัดผม ฮะพาเติมมันน้ำพาเติมมันน้ำต้องเติมน้ำมันเติมถังน้ำเติมน้ำมันขวด
งามอยู่ว่ะ
ยังเดี๋ยวไป
บ่ได้
มาสีนี่วะ
ลูก
สีนี่วะ
ไม่ได้
มากอยู่ว่ะมากอยู่ว่ะสีนี่
รีโมทอยู่ไหนล่ะ
เอ็ก รีโมทดูนี่ครับ ที่จ็อกเก็ต
เอาละที่เป็นมาลูก
มันเป็นเกียร์จะไหนดีเลยว่ะ
ตามรถแม่ได้มาโอ้
โอ้ยที่เป็นอยู่
ใจรถที่มาก็ตามรถเขา โอ้มัน
โอ้ยบ่ได้
เขาเก่งกว่าเฮา
เขาจับลงมา
อันนี้ก็คือไปซื้อเคสมาใส่เคสยางซื้อเคสยางมาใส่
เอาไว้
ซื้อแนวกอมาใส่สิ
แถม
กอมาใส่กอรถ
แถมยังเนี่ยหมวกกันน็อกสองอัน เดี๋ยวนี้เดี๋ยว
หมวกกันน็อกเป็นล้านอันนี้
ตอนรับรถใหญ่เยอะเบิ้งเงินไป100,000หมดเลย
มีอยู่4 อันคุณ
พอจะเป็นลม
เขาว่าใส่ซ้ำแบบนี้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดมาไม่เคยสู่รถมอเตอร์ไซค์แพงปานนี้สักเทื่อ
ดีใจไหมอ้วน ดีใจไหมลูก
ดีใจครับ
แก้วเลย
สมัยก่อนผมว่าโอ้ยซื้อย่ำไหนก็ได้รถมันเฮ็ดมาหนีหลายหนีแพงไปลงมันบ่
แพงไปหนาสิ
แพงไปหนา
หมอเราใส่ไปตาราง
ขี่รถเล่นปะ
ที่ผมว่ารถมันอังประเทศจังน้อยมันก็ถือลงดอกว่า
มองมาเนี้ยไปอีก
แพงกับแพงเนี่ย
แพงไปเรื่อย
แล้วพี่ไปแล้ว ขอยืมพี่เลย
ครับผมครับผมขอบคุณแล้วครับขอบคุณแล้วไป เราซื้อกับละ พี่น้องเขาซื้อกับร้านนี้มาประมาณ5,000แล้วนะครับร้านนี้
บ้านนี้มีอยู่2 คัน
4 คันซื้อร้านนี้4 คันแล้วนี่เจ๊นี่ลุยสอง
เดี๋ยวสร้างออกทางไหนเขายังสูงไหม
ห้องอะไรสวยจัง
อ่ะบอกความรู้สึกที่ลูกดีไหม
ดีใจครับดีใจ
ฮะ
ดีใจครับ
สิว่ายากวะครับสิว่ายากวะ
ลบ
บอกยากแล้ว พ่อกับแม่บอกไอ้ฟัง แล้วมา
เพิ่นก็เฮ็ดเวียกอยู่แล้วล่ะพี่น้องยังมื้อแรกเพิ่นก็สิโหดสวนโหดต้นไม้นั่นนั่นนี่น่ายืดให้เงินเดือนเพิ่นเดือนละ 2,000
ไม่ตอนนี้เราก็มาฟังกติกาก่อนนะกับรถคันนี้
แล้วเรามาคุยกัน
โอ้ย แต่งได้แต่
พูดเลยบ่ได้เฮ็ดเครื่องแน่นอน
ห้ามไปยุ่งกับเครื่อง แล้วก็1,000 กิโลนี่คือ มาหาพ่อจะพาไปเข้าศูนย์เพราะว่าห้ามให้ไปร้านห้ามมาเข้าร้านยังไม่ลง
มากอยู่มากขอบคุณครับหรือยังขอบคุณครับ
ก่อนนะก่อนนะก่อนแม่ด้วย
บ่มากกด
มาท่าแม่ก่อนแม่ก่อน
มาท่าย่าเพิ่นก่อนใช่ไหมน้องมาท่าแม่แล้วว่า
ให้แม่ก่อนก็ได้แม่ก่อนแม่ก่อน
ลูกชายไงคือ
ก็ได้
อาย
ก็บ่แม่น
เอาไปใส่แล้วบ่ท่านคุณ
ว่าจะเฮ็ด
คิดว่าเขาล่มแล้ว
รุ่นใหม่ได้นี่96,000คนนี้บ่แม่นรุ่นของไอ้เจมส์เด้
บ่เป็นหยังเอารุ่นนี้
แล้วยัง
รุ่นนั้นมันบ่มีแล้วสีแดงเขาบ่เห็นมาแล้ว
นั่นแหละจังหวะ
เนี่ยเลยเดี๋ยวรุ่นนี้
เอารุ่นนี้
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็นะเซอร์ไพรส์ซื้อว่าเซอร์ไพรส์สำเร็จไหม
อะไรไหม
ตกใจอยู่บ่ตำรวจมากัน ฮะ
บ่ได้เฮ็ดหยังนอนเด้
พอมันตัวว่าตำรวจมาเพิ่นก็บ่ตกใจว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดอิหยังผิดเพิ่นนอนอยู่แต่ห้องการนี่แหละพี่น้องบ่แม่นว่าส่งเสริมให้ลูกเอารถไปแข่งไปหยังเนาะบ่แม่นว่าส่งเสริมให้ลูกเอารถไป
รู้ว่าแข่งเลยละ
แต่ว่า กาเพิ่นก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
ไปได้บ่มีกุญแจ
เอาคือขี่ไปได้
ดับบ่ได้
ยังมื้อแรงอ่ะยังมื้อแรงเพิ่นก็โหดสวนโหดนั่นโหดนี่โหดต้นไม้เป็นหน้าที่โหดสวนให้นายยุ้ยนายยุ้ยก็ให้โหดสวนให้นะคะนายยุ้ยก็ให้เดือนละ2,000
อะไรแม่คุณ
ก็เฮ็ดเจียวเฮ็ดเงินเจียวนั่นโน่นนี่ก็ให้เพิ่นเดือนละ1,000 2,000
ดับคันดับคือดับได้
บ่ดับบ่ดับ
เปิดบ่ได้เด้
บ่ดับหลมบ่ดับ
บ่ถ้าดับรถ
คือขี่หันแต่ลูก
ถ้าดับรถคือดับเลยเด้เปิดบ่ได้เด้อน่ะ
ถืกใจเพิ่นหลายพี่น้องเพิ่นอยากได้หลายแพงถือว่าแพงอยู่บ่เคยซื้อมอไซค์แพงปานนี้จักเทื่อแต่ว่ามันก็คือว่าล่ะลูกอยากได้เนาะพี่น้องเข้าใจวัยรุ่นเฮาเข้าใจหัวอกสมัยเฮาเป็นวัยรุ่นเฮาอยากได้แล้วบ่ได้จังซี่นะพี่น้องแต่สมัยวัยรุ่นอยากได้หยังพ่อแม่ก็ซื้อให้อยู่ดอกก็เลยแบบว่าก็เฮามีพอได้ซื้ออยู่ก็เลยแบบว่าซื้อมามันก็ได้ใช้เนาะ
โอเค
พ่อกับแม่ก็สิได้เอาไว้ขี่แบบว่าใช้ขี่แม่นอนเรือนแล้วขี่ออกมากินข้าวจังซี่นะให้ขี่อยู่บ่
ชี้ทุกคนแหละชี้ทุกคนแหละ
แพงอยู่บ่ เอาละพี่น้องสำหรับเซอร์ไพรส์วันนี้ก็ถือว่า เซอร์ไพรส์ผ่านอยู่นะคะเกือบหายที่เราเงิน
ผู้หายแล้วง่ายแล้ว
<laughs> ยายเป็นมาแล้วบอกหายแล้วนะคะ
นั่นมักสาววันมักหรอผู้
กะบ่แม่นว่าอวดร่ำอวดรวยเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเราก็อยากซื้อให้ลูกแหละ
ครับผม
ซื้อซ่าๆมันบ่น่าแพงเดี๋ยวมันสิแพงไปหนาพี่น้อง
ครับผม
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เฮ้ยปิดคลิปให้แม่เนี่ย
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องโอ๊ดเยาว์ ชาแนลด้วยนะครับผม
แล้วก็ช่องโอ๊ดเยาว์แฟมิลี่แฟนเพจด้วยเพจใหม่เพจหลักเพจเดียวของเราแล้วก็ครอบครัวนี้รวยแล้วก็แสงทองฟินแลนด์ด้วยนะคะใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วย ท้ายคลิปนี้ค่ะ เอาไว้ขอบคุณ FC ก่อนถ้าบ่มี FC เนาะก็จะ
ว่ามีเงินมาซื้อดอก
แม่เฮาก็จะบ่มีเงินมาซื้อในส่วนนี้นะคะก็
ครับ ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณ FC มากๆถือว่าเป็นผู้มีพระคุณอีกทุกท่านเหมือนกันนะคะ
ขอบคุณครับผม
FC ทุกคนก็เป็นผู้มีพระคุณคือกันถ้าบ่มี FC เฮาก็จะบ่ได้มีเงินมาซื้อรถให้ลูกให้เต้าบ่มีเงินซื้ออยากซื้อกินจังซี่ส่วนหนึ่งก็มาจาก FC ด้วยนะคะก็ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะก็ขออวยพรให้ FC สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆปังๆยิ่งๆขึ้นไปนะคะทุกคน
แข็งแรงนะครับ ขอบคุณครับผม
สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย